สิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับกรรม ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธะเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภาวะแห่งกรรมทั้งหลาย คือผัสสะอันเป็นสัมผัส ภิกษุทั้งหลาย เวมัตตตา ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าเวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย วิบาก ผลแห่งการกระทำแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กัมมนิโรธะ ความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมทั้งหลายย่อมมี เพราะความดับแห่งผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรค อริยมรรคมีองค์8นี้นั่นเอง คือ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดวาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวก ย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิฐานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธะอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่า เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิฐานะสัมภวะแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธะ เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว